โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบไม่ทำคลิปมานานแล้วนะก็อันนี้คือผมต้องไปทำ ID มาก่อนนะ ก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตีหอคอยได้90ดาวถึง100ดาวนะสำหรับบ้านกลางนะคือ ผมได้ดาวประมาณนี้ซึ่งจริงๆมันดันได้ถึง100ดาวแหละแต่ว่าผมพอแล้วผม ไม่เอาแล้วแม่งเหนื่อยครับก็คือหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นเทคนิคของบอสแต่ละตัวนะครับแล้วก็จะเป็น เทคนิคการด่านพวกเนี้ยคือหลักๆอ่ะเราจะพยายามรีดดาวให้ได้มากที่สุดหรือไม่ก็พยายามเล่นเก็บดาวให้ได้ง่ายที่สุดนะครับก็คือหลักๆเป็นประมาณนี้ สำหรับด่านเนี่ยมันมี2ด่านไม่ด่านคู่กับด่านขี้ด่านขี้ก็เป็นด่านพวกธรรมดาพวกเนี้ย ทีนี้เนี่ยไอ้ด่านพวกนี้เนี่ยไม่ยากครับ คอมทีมอ่ะมันจะประมาณนี้แหละเป็นตัวคายหลังหนึ่งหรือตัว damage เลยก็ได้นะครับแล้วก็ น้องงูนะเอามาช่วยคายแล้วก็ซาร่าเอามาเป็นเก็บเหรียญฟรีและซาร่ามันลบ buff ได้นะ ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับพอมัน CC เยอะประมาณนึงนะ แล้วก็ตัวจะเป็นตัว CC ตัวหนึ่งอะไรคือไอ้สองล็อตเนี่ยมันก็แล้วแต่คนไงสำหรับผมเป็นเอาไปลินกับเดียวโรนนะเอาเดียวโรนมาปาเมเอาลินมา CC นะ ก็ ทีนี้เนี่ยในการเก็บดาวเนี่ยครับ คือซีซั่นนี้เนี่ยผมแนะนำเวลาใส่ซาร่าไปเลยคือซาร่ายังไงมันมีประโยชน์กว่าไอตัว ไอ อะไรวะแบ็คโรสกับเดซี่แน่นอนนะครับก็ติ๊กไปเลยแล้วก็ใส่ซาร่าเลยนะยังไงมันลบ buff ได้มันพอ heal ได้อยู่ประมาณนึงนะครับ ก็เสร็จทีนี้เนี่ยก็ติ๊กเป็นอันนี้ไปเลยนะคืออย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ทีมเดสหรือเราไม่ได้ใช้พวกเพลตันอะไรยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นดาวฟรีไปเลยนะครับเป็นดาวฟรี2อันนะครับแล้วอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเกิด ด่านไหนมีปัญหาคุณก็ติ๊กออกถ้าด่านไหนมีปัญหาคุณก็ติ๊กกลับมานะครับ แล้วก็2อันนี้เนี่ยถ้าด่านหลังๆมีปัญหาก็ติ๊กไปเลยนะครับไม่ต้องติ๊กคลิปออกนะ สลีปเนี่ยติ๊กไปเลยนะครับเพราะว่าสล็อตมันมีว่างให้ใส่ก็ใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ติ๊กเป็น2อันนี้แทนนะครับก็จะช่วยได้มากกว่านะครับหรือติ๊กเป็น defense เดียวก็ได้เกิดคุณ damage คุณถึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมแนะนำว่าถึงด่าน11อ่ะ ปานกลางมันทำได้อยู่แล้ว11 6ดาวอ่ะทำได้ก็จะทั้งหมดถึงด่าน11อ่ะก็จะ36เหรียญนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะเริ่มยากหน่อยนะครับก็แล้วแต่นะครับตามที่ผมบอกถ้าไม่ผ่านก็ติ๊กเลื่อนเลยหนึ่งออกแล้วก็ ติ๊ก พลังโจมตีเพิ่มกับลด defense ไปนะครับก็เนี่ย มันก็จะได้ตั้งแต่13ถึง19นะก็อาจจะได้มา12เหรียญนะครับโดยรวมก็จะประมาณเป็น48เหรียญนะก็ครึ่งก็เรียกว่าเกินครึ่งทางไปแล้วเกิด จริงๆอ่ะมันจะ90เหรียญประมาณด่าน17เนี่ย17 18เนี่ย90เหรียญถึงแล้ว โดยง่ายๆด้วย ก็นั่นแหละประมาณนั้นก็พยายามเก็บ11ให้3ดาวนะให้6เหรียญก็หลังจากนั้นก็ ยากหน่อยก็3เหรียญ4เหรียญ3เหรียญก็แล้วแต่ครับ มาเริ่มที่บอสตัวแรกเลยบอสตัวแรกเป็นเจฟ เจฟเนี่ยหลักๆคือใช้ยูอิกับ ตัวคาสตันนะครับแต่ว่าที่เขาจะใช้กันหลักๆก็จะเป็นตัวของ อีวานะเพราะอีวามัน buff เกาะได้นะทำให้มันยืนง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเจฟมันมีตัด heal นะ ก็คือเอาตัว heal มา2ตัวยูกิกันเผาตัวหนึ่งเจฟไออีวานกัน stun ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวฉีด damage นะ ก็อาจจะเป็นเซยินก็ได้นะครับแต่ปาคาวก็จะง่ายกว่าเพราะปาคาวมันมี buff เกาะให้ตัวเองได้2ครั้งถ้าเกิด up skill แล้วก็ บิสกิต มาลด defense ไอเจฟนะ ลีน่าก็เอามา heal ก็อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ถ้าไม่มีลีน่าเป็นอาริส อะไรก็ แล้วแต่ครับแต่คือหลักๆคือมันเป็น comp นะ1 ถึง 4นะก็คือว่าพยายามเลี้ยงเลือด พยายามทำให้ตัว skill เจฟเราไม่ตายนะอาจจะให้ปาคาว buff เกาะให้อีวานยกโก้แล้วก็ทางนี้ก็แล้วแต่คือด่านนี้มัน ถ้าไหวคือมันไหวถ้าไม่ไหวก็คือเอา ตัด heal ออกก็จะผ่านได้ครับก็คือโซเดียกับไอตัวเนี้ยก็เป็นฟรีไปเลยนะครับก็คลิกไปเลย ถ้าอันนี้มีปัญหาจริงๆเช่นแบบมันไปจิ้มตัว damage เราก็ค่อยรีก็ได้ครับ ก็คือเป็นเหรียญฟรีๆนะเพราะว่าต่อให้ตัวแท้งมันติดไฟหอไปมันก็ไม่ตายอยู่แล้วไงใช่ไหม ต่อมาลุกเนี่ยติ๊ก6ดาวไปเลยครับแล้ว ถ้าคุณจะตีหอคุณก็ต้องมีเบลิก้าแล้วใช่ไหม คือถ้าเกิดบ้านกลางมันน่าจะมีอะไรผมว่าบ้านผมก็มีติดบ้านไว้C1เลยผมว่าน่าจะมีแหละก็คือเป็นเบลิก้านะแล้วก็ไอรีนะครับรี แล้วก็เป็นตัวลบ buff 1ตัวนะครับอาจจะเป็นตัวของ มีไหมวะ เดซี่อ่ะเดซี่คุณน่าจะรู้แหละ อาจจะเป็นตัวของเดซี่นะครับ เดซี่หรือบิสกิตก็ได้ บิสกิตมันต้องใส่อยู่แล้วแล้วก็เป็นเดซี่ถ้าไม่เป็นยอนฮีก็เป็นเดซี่ครับ เดซี่จะ boost damage ให้ปาด้าได้มากกว่านะครับแล้วก็เป็นตัว damage 1ตัวนะก็คือผมแนะนำเป็นตัว damage เวทเพราะว่าลุกมันมีกันดามกัน กันลด damage ไก่ห้าใช่ไหมเอาซีนมาสับอย่างนี้มันก็อาจจะเข้ายากนะก็เป็น เอสปาด้าก็เข้าง่ายกว่าถ้าเป็นปาร์คคาวเนี่ยถ้ายิงไม่ติดคีมันก็จะยิงเบานะครับก็เป็นเอสปาด้าไปเลยเพราะเอสปาด้า damage ต้นเขาเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็น แล้วก็เอสปาด้าเขามีเบสบอลวางด้วยก็มันก็จะช่วยให้เขาทำ damage ได้มากกว่านะแล้วก็เป็น skill เป้าเดี่ยว2อันนะครับ คือหลักประมาณนี้เป็นเอสปาด้าถามว่าถ้ามีเอสปาด้าปาคาวได้ไหมปาคาวได้ครับแต่ว่า เอสปาด้าผมว่าง่ายกว่าครับด้วยการที่ลุกมันมีบล็อกรอด้วยแล้วเอาไอตัวปาคาวมันต้องยิงติดคีนะถ้าไม่มีก็เป็นเจนครับเจนมาแปะพิษพวกสถานะพวกไฟก็ได้ไฟก็ผ่านเนี่ย ไฟก็ผ่านเนี่ยตรงนี้ เจ้าลุกมาทอนก็ได้ ไม่ใช่เอาตัวของ น็อกมาทอนก็ได้น็อกเป็นC2นะแต่เรื่องหลักคือปั้นรีไปเถอะมันทรัพยากรน้อยไปแล้ว ด่านนี้เนี่ยมันจะเล่นได้2อย่างคือเล่นเป็นทีมกายภาพกับทีมเวทถ้าเป็นทีมกายภาพก็อาจจะเป็นพี่คายอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าเป็นทีมเวทก็จะเป็นลูลี่ยอนฮี เซล่าอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ คือหลักๆคือให้ลูกน้องเขาตายภายใน2 skill นะถ้าไม่ตายภายใน2 skill มันมีปัญหาครับเพราะว่า ลูกน้องเขาจะมี skill stun นะ คือไอเคยเปิดมาด่านนี้มี3ตัวใช่ไหม เปิดมา3ตัวพอลูกน้องมันตายเนี่ยแล้วเกิดคิด skill เนี่ยลูกน้องมันจะตื่นครับ พอลูกน้องมันตื่นเสร็จจากคิดมันไอตัวมันจะคิดน็อกมันจะยกโล่ต่อนะ ยกโล่ต่อทีนี้ก็พยายามให้2 skill ตายนะไม่งั้นมันจะสุ่มบอก skill ใน3 skill นี่แหละไม่เป็น skill stun หมู่ 100% ก็เป็น skill debuff ใส่เราเป็น skill buff defense ให้น็อกนะครับ ก็หลักๆก็จะพยายามฆ่าลูกน้องใน2 skill นะถ้าฆ่าไม่ได้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับอาจจะต้อง RNG หน่อย RNG เยอะเลยก็แนะนำว่า2 skill นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็พวกนี้ก็อาจจะช่วยได้ครับแต่จะขึ้นว่าเราเป็น3เป้าไหมนะ คือหลักๆทีม comp มันจะมีรีโอครับ รีโอก็เหมือนที่ผมบอกไปตัว damage นะครับตัว damage แล้วก็เอาเบลิก้ามาช่วย buff damage ก็ได้เอาลีน่ามา heal เอาบิสกิตมา buff นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ ถ้าไม่ลีน่าก็เป็นตัว heal ตัวอื่นก็ได้ก็แต่คือหลักๆก็คือทุกคนก็จะมีลีน่าติดบ้านอยู่แล้วแหละนะครับมันก็จะเป็นต้องใช้อ่ะนะ ก็ประมาณนี้สำหรับด่านนี้ก็ไม่มีอะไรครับฆ่าน้องให้ได้ไป2 skill ก็จบแล้วก็ตัวกันนี้แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย ส่วนด่านพระแม่เนี่ยเล่นได้2 comp ขึ้นอยู่กับเอสปาด้าคุณเล่นไหม comp แรกเป็น comp เดี๋ยวต้องบอกก่อน skill ลืมบอก skill คือมันจะมีพระแม่มันจะถ้าเกิดเพื่อนมันตายอ่ะ skill มันจะลด cooldown 30% ลด cooldown 30 วินะก็ทำให้ skill ชุบเขาชุบได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับแล้วก็มี skill ปาดเดทหมู่นะครับ ซึ่งพอลูกน้องมันตายเนี่ยมันจะ boost damage ให้ตัวเองนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ wave หนึ่งก็ 20% 20% ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้การรับ damage พระแม่เนี่ยมันแรงแล้วก็พระแม่เนี่ยตอนเขาลดต่อ 50% เนี่ยเขาจะมีเกาะ turn เข้ามานะ3 turn ทีนี้เนี่ย สำหรับการเล่นด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของเอสปาด้านะครับแล้วก็ปาร์คาวนะทีนี้เอสปาด้าเนี่ยก็จะเป็น comp เหมือนกันเป็นการตีวัวเลยคือเป็นเดซี่ฆ่าลูกน้องนะครับปรับเอสปาด้าแล้วเอสปาด้ายิงนะครับก็คือบิสกิตเอสปาด้าเดซี่เนี่ยเป็น comp เป็นหลักๆเลยแล้วก็ อาจจะเอาลีน่ามา buff damage ด้วยก็ได้นะแต่ว่า buff ลีน่ามันจะอยู่ไม่ทันพระแม่เร่ง turn นะถ้าเกิดคุณ full buff อะมันจะไม่ทันมันทันแค่เดซี่ปาบิสกิต buff เอสปาด้ายิงล่างเอสปาด้ายิงบนเท่านั้นถึงจะทันนะครับนอกนั้นคือมันจะ ถ้าลีน่า buff คือมันฟรีคือลีน่ามายิงนิ่งๆเอามายิงสวยๆอ่ะ ที่เห็นนะทีมเอสปาด้ามันจะจบเร็วมากนะแต่ทีมปาร์คาวมันจะจบนานกว่านะเพราะเอสปาด้ามันได้ stack ไงแต่ไอปาร์คาวมัน defense เรื่อยๆอ่ะ ก็ คือคอมปาร์คาวมันจะใส่จูลี่มานะครับทำโซเดสใส่ตัว ผีนะให้มันชุบไม่ได้นะครับแล้วก็ค่อยปาร์คาวยิงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพอมันชุบไม่ได้ก็ กิลฟรีแล้วไงแล้วก็ลีโอมากันเดสนะ คือต้องดูดีๆนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพระแม่มันเร่ง turn แล้วลีโอมัน basic ไม่ทันเนี่ยมันจะติดเดสหมูได้นะก็พยายามทำ speed ลีโอให้ ดีประมาณนึงนะครับ ก็เป็นคอมปกติเลยยิงปาคาวไม่ก็ถ้าเกิดไม่มีปาคาวเป็นอซูล่านะเอามาปักพระแม่นะแล้วก็ จะทำอะไรก็ทำเลยนอกจากนั้นคือยิงพระแม่รัวๆเลยก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ลืมบอกไปว่าถ้าตัว6ดาวนี้ถ้า ไอ้นี้ถ้าเกิดจะเอาอันนี้มันต้องรีนานหน่อยอ่ะ แต่ว่าคุณสามารถใช้ตัวของเหลาหูมาช่วยได้ครับเอาเหลาหูมาลดเกาะแล้วเอาเอสปาด้ายิงไปเลยถ้ามันยิงนัดเดียวตายนะแต่ว่าของผมมันไม่ตายไงมัน ต้องยิงอีกทีหนึ่งมันก็นั่นแหละ ก็เลยติ๊กออกนะเอา5เหรียญพอละ ส่วนด่านนี้ก็ คือตัวของ ซิลเวต้าเนี่ยต้องบอกคือก่อนว่าเขามี cap เลือด 5% นะครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะมีดันกัน damage 3 turn เมื่อเลือดต่ำตามเท่านี้นะ75 50 25 ก็ reset cooldown skill ด้วยแล้วก็มีเลือดเหลือ1ก็จะเด้งเลือดกลับมาเต็มนะ หลักๆอ่ะของตัว ซิลเวต้าจึงต้องเป็นตัด heal นะครับแล้วก็ตัวของ skill แรกเขาเนี่ยจะเป็นลบ buff ให้ตัวเองนะครับถ้าเกิดมีคนตายก็เบิ้ลซ้ำแล้วก็ดูดเลือด 100% ส่วน skill นี้ก็เร่ง2 turn นะครับดูดเลือด 100% แล้วก็ไม่สนทางป้องกันนะถ้าเกิดซิลเวต้ามี buff ก็จะแรงขึ้นอีกนะครับมี buff จากไอตัวการ damage ของเขาอะไอตัวบรรทัดนี้นะ all damage immunity คือการ damage 3 turn อ่ะ ทีนี้เนี่ยหลักๆ comp อะ มันจะเป็นประมาณนี้ อ่ะคือมีตัวตัด heal มาตัด heal ไอตัวซิลเวต้านะ แล้วก็ตัว damage กายภาพถึงตัวที่มันที่เป็นกายภาพเพราะว่าตัวเวทที่มันดีเบสดีๆอ่ะมันไม่ค่อยมีนะครับมันจะเป็นฉีดเป็นรอบหนึ่งแรงๆเลยตัวเวทอ่ะ มันเลยกลายเป็นว่าตัวอย่างซีนกับไอคายมันทำงานได้ดีกว่านะก็เอาซินกับคายเข้ามาลงนะครับเพื่อทำ damage อย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็ เอามาเป็นตัวพิสกิตมาช่วย buff แล้วก็เอาไอตัว อีมาตัด heal ครับเอามาแปะตัด heal แล้วก็เอาลูดี้มาเร่ง turn ตอนที่เขา การ damage 3 turn นะทำให้การกิน turn มันน้อยลงนะแล้วก็ลีน่ามา heal เป็นตัว heal เลยก็ได้ไม่ใช่ลีน่าก็ได้นะครับแล้วแต่ หลักๆผมแนะนำว่าลีน่าเนี่ยมันก็ ดีอยู่แล้ว ก็ทีนี้เนี่ย ในการ loop skill เนี่ยก็คือว่า ตอนแรกๆถ้าเกิดมันออก skill นี้มันจะลบ buff ใช่ไหม ถ้าเป็นในกรณีปกติอะที่เซียวไวต้ามันไม่ได้มีเกาะไอเกาะเนี่ย เราก็จะแปะเอาพอออก skill เสร็จเราจะเอาโคอี้แปะตัดฮิวไปเลยนะเพื่อทำให้ shield สองเขาฮิวไม่ได้นะแล้วก็ตีเข้าไปเรื่อยๆตีเข้าไปเรื่อยๆนะพอเลือดเขาต่ำกว่า 5% หรือ 25 ไอ้ตรงเนี้ยประโยคนี้มันมีการเกาะเมื่อไหร่ก็พอก็จะรีเซ็ตคือดาว skill ใช่ไหมพอคอ skill นี้เสร็จก็เราก็รูดี้เร่ง turn แล้วก็เอา โคอี้แปะตัดฮิวต่อแล้วก็ตีไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ตายเองนะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ติ๊กได้หมดเลยนะแค่มีโคอี้ก็ติ๊กได้หมดเลยนะครับ โอเคแฮมสเตอร์เนี่ยยาก อ่ะมันไม่ยากถ้าคุณมีคา C6 คือหลักๆก็คือว่าพยายาม4 skill แล้วมัน skill อ่ะพยายาม skill บน skill คือยังไงก็ได้ให้แฮมสเตอร์4ตัวมันตายภายใน skill เดียวอ่ะถ้ามันไม่ตายภายใน skill เดียวอ่ะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะวน skill ไม่ทัน อ่ะมันจะวน skill ไม่ทัน ก็ ประมาณนี้นะครับบน skill ไม่ทันก็แล้วก็มีตัวกันช็อคให้เพราะว่าไอตัวแฮมสเตอร์เนี่ยมันมี5เป้านะครับมี5เป้าก็พยายามเอาตัวที่มัน กันช็อคได้มาก็เป็นตัวแมวแล้วก็พิกิตติดบ้านแล้วก็ลีน่าเลยเอาลีน่ามาแน่นอนว่าเอามา heal นะเพราะว่า มันตีแรง แล้วก็เป็นตัว damage เป้าเดียวนะ1ตัวนะครับ เอามาสับไอตัวแฮมสเตอร์มันตายเร็วขึ้นนะเพราะว่าซอสมันว่างอยู่แล้วไงใช่ไหม ถ้าหลังจากนั้นก็ไอตัวของไอเนี้ยมันสามารถถ้าคายคุณได้แบบไม่ถึงคุณสามารถติ๊กประโยคนี้ได้นะเพื่อทำให้ คุณเล่นง่ายขึ้น หรือถ้าคุณยืนไหวก็ติ๊กอันนี้ไปเลยนะแต่ถ้าไม่ไหวก็ติ๊กออก แล้วถ้าเกิดคุณเป็นใช้เป็นทีมเพื่อนเหมือนผมอะคือผม ใจถ้าผมไม่ค่อยดีนะก็ ติ๊กเป็นอันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ต้องติ๊กดีกว่า ก็ทำนองนี้นะครับ ถ้าเป็นทีมกายภาพก็ติ๊กนะครับทีมกายภาพมันจะได้ต่ำๆคือ 4-5 เหรียญอยู่แล้ว ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็คือว่า damage คายคุณพอไหมถ้าคายพอคุณก็ติ๊กประโยค คุณไม่ต้องติ๊กประโยคนี้ถ้าเกิดไม่พอก็ติ๊กประโยคนี้ไปถ้า skill เดียวแล้วไม่ตายอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิด2 skill แล้วมันไม่ตายมันจะวนไม่ทันแล้วนะก็คือคุณต้องมั่นใจว่า โซ่เด้งกับ ที่คุณปาดไปอ่ะ แฮมสเตอร์มันตายถ้าไม่ตายก็ นั่นแหละ ก็ทำใจก็ เป็นทีมอื่นแทนหรือยังไงก็แล้วแต่ โนโฮ โนโฮเน้นฮิวกับกลางเกาะครับ อ่ะคอมมาเดินประมาณนี้ตัวที่ คือโนโฮมันจะมีตัดฮิวแล้วก็การ damage เวทอะถ้าคุณจะเอาดาวเพิ่มอะคุณใช้ตัว damage กายภาพนะ ถ้ายืนไหวก็นี่แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญฟรีนะก็ติ๊กไปเลย ก็คือหลักๆง่ายๆที่สุดอะคือเป็นตัวคายเพื่อหรือเป็นซีนก็ได้เพื่อทำการเก็บ เหรียญ1เหรียญนะแล้วก็เอามาเป็นตัว อซูร่ามากลางเกาะ อยู่กันไฟเผานะครับส่วนอีวานนี่ optional ถ้าใส่อีวานก็เป็น ตัวอะไรก็ได้นะ อย่างเช่นคนนี้เขาเป็นเบลิก้ามาบน skill นะทำให้ อซูรามันบน skill ได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือหลักๆอะผมแนะนำเป็น comp นี้ comp นี้จะเล่นง่ายกว่า ก็คือ เอาเบลิก้ามาบน skill ถ้าอซูรากลางเกาะเมื่อตอนที่มันกำลังจะเลือดเหลือหนึ่งไอเลือดเหลือ 10% ใส่เราอ่ะแล้วก็เอาลีน่าสลับกันฮิวเรื่อยๆนะถ้าฮิวไม่ไหวก็ เอาตัดฮิวออกเพราะว่าตัว โลโฮเดิมมันมีตัดฮิวอยู่แล้วไงก็นั่นแหละ พอแต่เข้าไปอีกก็เยอะนะก็ตามนี้แหละก็คือใส่ฮิวก็เล่นไปเรื่อยๆ อ่ะคือพอโนโฮมันจะมีเลือดเหลือ 10% ใช่ไหม พอมันจะใส่เราก็แล้วก็กางเกาะไปครับพอเห็นแล้วว่ามันจะ skill นี้นะก็กางเกาะไปแล้วก็ส่วน skill นี้ก็มีอีกกันไปเผาอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมแล้วก็เราก็ฮิวไปเรื่อยๆฮิวไปเรื่อยๆให้มันทน fix damage ได้2 ถึง 2รอบนะมันจะวนประมาณ2ครั้งอ่ะ มันจะวนประมาณ2ครั้งไอ้ skill เนี้ย ก็ประมาณคุณต้องฮิวได้ประมาณ 3,000 นะโดยประมาณ 3,000 1,500 ถึง 3,000 มันแล้วแต่ว่ามันแล้วแต่รอบแต่คือขั้นต่ำคุณต้อง 3,000 ไม่งั้นมันมีโอกาสที่เราจะตายนะครับ โอเคสไปคือห้ามแปะ debuff ใส่มันนะห้ามเด็ดขาดเลย ทีนี้สไปมันจะมีตรงตีธรรมดาที่เมื่อพอเราไปแปะ debuff ใส่มันเนี่ยแล้วเขาจะถอน debuff ออกแล้วก็ boost damage เป็น 10% นะซึ่งแน่นอนว่าไม่ดีแน่นอนถ้ายิ่งยื้อไปยิ่งมีปัญหานะคือคุณยิ่งแปะ debuff เขาเยอะ ส่วนสไปเนี่ยพอเลือดเขาต่ำกว่า 30 หรือ 10% เนี่ยเขาจะมีตัวของเร่ง2 turn แล้วก็อัพขีดสถานะแช่แข็งนะทำให้ตัวของสไปเนี่ยมัน โหดขึ้นนะก็คือว่าการ freeze ของลาเนียหรือเฟิงเยี่ยนเนี่ยอาจจะมีปัญหานะถ้ามันวนรอบตีธรรมดาไม่ทันนะครับ ทีนี้เนี่ย วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ย คือต้องบอกว่าสไปเขามีเลือดเหลือ1แล้วก็เด้งการ 10% ด้วยนะคือที่ต้องจำไว้นะถ้า แต่คือสไปมันตายง่ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้เหมือนซิลเวต้านะ คือ ทีมมันจะประมาณนี้ นะครับทีมมันจะประมาณนี้ ถ้าคุณติ๊ก ถ้าคุณจะเล่นเอาคุณเล่นง่ายๆคุณติ๊ก immune freeze ใช่ไหม แล้วก็ติ๊ก condition ไปได้10%ออกมันจะได้3เหรียญเหมือนเดิมนะครับก็ แล้วก็มันเล่นง่ายขึ้นก็คือคุณไม่ต้องใส่ลานเนี่ยแล้วนะครับเพราะว่าคุณไม่ต้องกลัวฟรีใช่ไหมอาจจะมีปัญหาแค่เร่งเธอแต่ว่ามันก็มีปัญหาไม่เยอะไงใช่ไหม ก็ติ๊กไปเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญฟรี แล้วก็ ignore defense นะครับติ๊กไปด้วยนะครับถ้าคุณจะเก็บเหรียญเพิ่มนะครับก็ติ๊กไปได้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดติ๊กได้ติ๊กแต่ถ้าเกิดเหรียญมันล้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับถ้าขี้เกียจนะครับก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้เพราะว่ามันก็ทำให้รียากขึ้นนิดนึงอ่ะ อาจจะดวงซวยอะไรอย่างนี้ ก็ได้ก็ ให้ดูเลือดเนี่ยสองจิตสองใจหน่อยแต่ว่า ถ้าคุณ damage ไหวก็ติ๊กไปก็ได้ครับ อ่ะคือถ้าเป็นจะเอาเก็บ6ดาวอ่ะคุณต้องใส่เป็นเฟิงแต่ถ้าคุณจะเอาแค่5ดาวโดยไม่ต้องใส่ราเนียก็จะเป็น comp ประมาณนี้ราเนียหรือพวกเฟิงก็ประมาณนี้ครับ comp มันจะประมาณนี้ คือเป็น comp ทำ damage ปกติเลยนะครับตียังไงก็ได้ให้มันตายแค่นั้นเลย ถ้าเป็น comp นี้ก็เปลี่ยนตัวของ บิสกิตใช่ไหม เป็นตัวของเฟิงแทนนะครับเพราะว่าต้องเอาบิลิก้ามาวน skill นะครับวน skill แล้วก็ต้องเอาลีน่ามา heal นะครับส่วนไออีวาเนี่ยผมว่าแล้วแต่นะครับ แต่ก็ใส่ไปก็ช่วยนะเพราะว่า มันก็ทำให้ไม่โดนถลุงหัวแรงขึ้นอ่ะ แล้วก็มี buff เกราะให้อีกก็แล้วแต่ก็เป็นตัว heal ก็ได้ถ้าไม่มีลีน่าก็เป็นอลิสเอ้ย ไม่ใช่ ถ้าไม่อีวาก็เป็นอลิสก็ได้ครับ ได้เหมือนกันดีกว่าด้วย เดลโลนถลุงฮิตเยอะๆเดลโลนมันจะมีเกาะนะครับหลังจากตอนที่เขา skill วนไปนะคือเขาจะ skill นี้ก่อนนะ พอเขา skill เสร็จเขาจะว่าเกาะให้เดิน30พิษนะครับแล้วก็มีตัวของเขตแดงนะครับ 10% แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยเขาจะยิ่ง damage แรงขึ้นนะจากที่เขาได้ skill ก็จะ damage แรงขึ้นนะครับก็พยายามเดลโลนก็พยายาม รีบถลุงฮิตรีบจบนะครับ ก็คือติ๊กสำหรับการเล่นก็ติ๊กประโยคนี้ไปเลยครับมันเป็นเหรียญฟรีนะก็ติ๊กไปเลยแล้วค่อยรีเอาถ้าเกิดมัน ยังไงก็ คือคุณต้องทำ speed ประมาณหนึ่งอะ200นะครับแต่ถ้าจะไม่ทำก็รีไปเรื่อยๆก็ได้ครับ รีจนกว่ามันจะไม่สับตัว damage แล้วแล้วก็ สองประโยคนี้เนี่ยถ้าเกิดติ๊กพร้อมกันเนี่ยมันจะทำให้เล่นง่ายง่ายกว่าไม่ติ๊กเลยอะครับ ไอ้นี่ยากแต่ถ้าเป็นแบบนี้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าเลือดออกมันช่วยเยอะนะครับต่อให้เดลโลน buff เกราะขึ้นมาอีก10ครั้งก็เลือดไหลก็จะลงฮิตได้เยอะกว่านะครับ คอมเป็นประมาณไหน คอมมันจะปีนตัวเอารีมาทอนให้เดลโลนมันสับรีนะครับ แล้วก็เอาตัวกันใบมาหนึ่งตัวก็เป็นตัว damage อันนี้ก็แล้วแต่จะใช้ตัวอะไรเซยินก็ได้อะไรก็ได้นะ ที่มันทำ damage ได้ แล้วก็ตัวหลงคิดตัวหนึ่งนะครับตัวหลงคิดตัวหนึ่ง แล้วก็ตัว heal หนึ่งตัวแน่นอนว่าต้องมีตัว heal นะเพราะว่าเดลโรนตีแรงนะครับเดลโรนตีแรง อ่ะตัวถลุงฮิตเนี่ยถ้าเป็นด่านแบบ คนที่คล้ายๆผมอ่ะอาจจะไม่ใส่ก็ได้คือเอาเลือดไหลมาก็เนี้ย มันถลุงทันมันถลุงทัน แต่ถ้าคุณไม่เอาเลือดไหลมา คุณก็ต้องใส่ตัวของโจ๊กเกอร์มาช่วยถลุงฮิตนะไม่งั้นมันไม่ทัน นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็คือยัด damage แล้วก็ถลุงฮิตไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเลือดออกอ่ะมันน่าจะทันอยู่แล้วถ้าเกิดไม่เลือดออกก็ โจ๊กเกอร์หรือถ้าเกิดอยากได้ง่ายก็ใส่โจ๊กเกอร์มามันก็ช่วยเยอะประมาณนึงก็ทำให้คุณมีช่วงในการยิง damage ได้มากขึ้นนะ เพราะว่าเดลโรนมันไม่หนานะแค่วอลชิลมันเยอะ ส่วนด่านคิดเนี่ยผมไม่เล่นเพราะว่าผมคิดแล้วว่ามันเหรียญผมถึงแล้วแล้วก็ขี้เกียจไต่เพิ่มแล้ว แต่คือคอมของด่านคิสเนี่ยมันจะเป็นคอม คาย C6 แล้วก็ตัวยิง damage ตัวหนึ่งคือเอาคายมาเก็บลูกน้องเอาตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะมายิงใส่ตัวของ คิสนะครับ อ่ะเป็นตัวทำ damage ใส่คิสนี้เป็นตัว damage ทำใส่ลูกน้องคริสแล้วก็ เอาตัวของ จินมากันได้แล้วก็ลีน่ามา heal มา buff damage ก็ได้หมดแล้วก็ต้องมีตัว buff ตัวหนึ่งซึ่งผมแนะนำว่าก็เป็นเดซี่ว่าเดซี่มันรี cooldown ให้ พาสคาวได้นะครับ ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คอมมันจะเป็นตรงนี้ แต่ปัญหาคือคายคุณแรงพอไหมคายคุณแรงพอคุณก็เล่นได้คายคุณไม่แรงพอก็อาจจะลำบากเลย คือด่านนี้มัน cap 300 turn แน่นอนว่ามันเล่นง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับ คอมมันจะประมาณนี้เลย ไม่หนีจากนี้มากนะ ประมาณนี้ คอมประมาณนี้ ก็คือเอาเป็นตัวลบ buff แทนนะครับ คือพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้ มันก็ ติ๊กไปเลยนะเพราะว่ายังไงแล้วก็ มันฟรีอยู่แล้วอ่ะ ถ้าซวยหน่อยก็มีตัวของเดสอะไรวะ ลูซี่ลบให้อยู่นะก็ไม่มีปัญหานะแบนออเดนมิตี้ก็เอาไปเลยเพราะว่ายังไงเราก็ใช้ลูซี่ลบทันอยู่แล้วนะแล้วก็ กันสถานะนะครับไม่ใช่เพิ่ม defense ก็ติ๊กไปเลยนะถ้าคุณไหวนะ แต่ปัญหาคือคายผมไม่ไหวผมก็ขี้เกียจรีแล้วว่าผมเนี่ยครบแล้วนะ ก็ คือ skill เดสมัน88วิใช่ไหมมันนานนะครับมันทำให้เดเซียมันวน cooldown มาทันอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาก็ลบได้ นะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ยเหรียญมันจะครบประมาณด่าน นี่ผมบอกนะด่าน17 18เนี่ยเหรียญมันจะใกล้ครบแล้วก็ประมาณด่านเดลโรน่ะถ้า เหรียญมันจะครบพอดีนะด่าน19ก็อาจจะเป็นเหรียญเสริมให้เราได้อีก3เหรียญนะเกิดคุณเก็บด่านล่างๆไม่ได้นะก็ พยายามเก็บด่านนี้ให้ได้3เหรียญนะก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่าเหรียญผมอยู่ประมาณ93เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะ เหรียญมันจะครบ90ก็มีด่านที่มันเก็บได้อีกคือด่านของสไปซ์นะที่ผมไม่ได้เก็บนะครับ มันเก็บได้อีกด่านสไปซ์แล้วก็ ด่านโฮถ้าฮิวถึงก็เก็บได้อีกนะแต่ว่ามันยากเลย แฮมสเตอร์เนี่ยถ้าคายไหวก็5 เหรียญ 6เหรียญได้นะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะจบอยู่ที่ประมาณ 96 เหรียญ 97 เหรียญ มันจะอยู่ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณไหว ถ้าเกิดสุดมันจะเป็น 90 เกือบ100 เหรียญน่ะ ตีคิดอีกหน่อยก็100 เหรียญแล้ว มันจะเก็บได้นะ มันจะอยู่ที่ช่วง 90 ถึง 100 เหรียญนะครับ ก็ไปบริหารกันดี ผมก็บอกทริคไปแล้วนะ ก็ ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรก็มาดูกันได้นะ ก็จะพยายามหาคอนเทนต์มาเสิร์ฟให้เพื่อนๆดูนะ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ